สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของ Sayrung นะคะ เรากลับมาพบกันใน Ep 3 ค่ะ Ep 3 ของอะไร ของนี่เลย นี่คือเมล็ดลำไยค่ะ นี่คือถุงที่ Sayrung ใช้ขุยมะพร้าวในการเพาะเมล็ดลำไยนะคะณวันนี้ Sayrung เพาะเมล็ดลำไยนี้ไว้ตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคมนะคะ 64 ที่ผ่านมา เนี่ยตอนนี้ก็ใช้เวลาเขาเรียกว่าร่วมเดือน19 กรกฎาคมวันนี้คือวันเสาร์ที่ 14 สิงหาคม 2564 ค่ะ ซึ่ง ก็ใช้คำว่าร่วมเดือนค่ะ ร่วมเดือนในการที่เราเพาะเมล็ดลำไยไว้ แล้วเมล็ดลำไยของเราก็งอกนะคะ ซึ่งการงอกของเขาเนี่ยมี2ต้นนี้ค่ะ มี2ต้นนี้งอกจนเน่า ใช้คำว่างอกจนเน่าเนี่ยค่ะ เขาเกิดใบขึ้นมาแล้ว แล้ว Sayrung ไม่ได้แกะถุงอะ เน่าเลยนะคะ มี2ต้นนี้ที่งอกจนเน่า ที่เหลือกำงอกกำลังดีค่ะ ใช้คำว่าดูดิ เมล็ดลำไยของเรางอกกำลังดีค่ะ เนี่ยค่ะ ซึ่งวันนี้ Sayrung มีเวลาให้กับ Ep 3 ของการเพาะเมล็ดลำไยแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะย้ายเมล็ดลำไยมาลงกระถางขวดน้ำของเรา ซึ่งเราเจาะรูไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระถางขวดน้ำเนี่ย Sayrung เจาะรูระบายน้ำไว้เรียบร้อย แล้วก็ใส่ดินนะคะ ใส่ดินกับขุยมะพร้าวในการอนุบาลต้นลำไยของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว Sayrung จะทำให้ดูสัก3กระถางนะคะ นี่เป็นกระถางดีไซน์ของ Sayrung เองเลยนะเนี่ย พอเราย้ายเมล็ดลำไยลงไปเราก็จะปิดฝาในการรักษาความชื้นไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นดีไซน์เฉพาะของเราเลย นี่เห็นไหม เห็นไหม ถ้าเราย้ายลำไยลงไปเราก็ยังอนุบาลความชื้นเขาไว้ได้ด้วยนะคะ ซึ่งมันเป็นขวดที่ Sayrung เคยใช้ในการเพาะเมล็ดแตงโม นี่ซากเมล็ดแตงโมยังเหลืออยู่เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะมาทำการย้ายเมล็ดลำไย ที่เราเพาะไว้นะคะ ที่เราเพาะไว้ในถุงนี้ที่มันงอกนะคะ เราก็จะย้ายเขาลงไปนี่ เรามาดูที่เขางอกเนี่ย นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลื้อดูเลยว่าเขางอกหน้าตาเป็นยังไง ให้ทุกคนดูได้เลยนี่ค่ะ นี่คือเมล็ดลำไยค่ะ นี่คือเมล็ดที่หนึ่งที่งอกดูนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เมล็ดของเขาเดี๋ยวนี่ซิให้ดู นี่ค่ะ คือเมล็ดลำไยที่เราเพาะไว้ในถุง ตัวที่งอกขึ้นมาเป็นต้นก็มีเขียวเนี่ยค่ะ ตัวที่งอกลงไปเป็นรากก็เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหม เราได้แล้วหนึ่งเมล็ดค่ะ เนี่ย ซึ่ง Sayrung จะเอาใส่ในกระถางกระถางกระถางนึงเนี่ยจะมีเมล็ดลำไยอยู่4ต้นนะคะ Sayrung จะเลี้ยงไว้4ต้น เพื่อที่ Sayrung จะเอาไปลงดิน เอาไปลงดินที่สวน ในวันที่เราเอาไปลงดินที่สวนเนี่ย เราก็จะมีลำไย4ต้นเป็น1โคน เขาจะมีรากทั้งหมด4รากช่วยกันทำมาหากิน แล้ว Sayrung ก็จะเอาทั้ง4ต้นเนี่ยผสานให้เป็นต้นเดียวกัน เพื่อให้เขาโตไวโอเคไหมสุดยอดไหมทุกคนยี่สุดยอดแล้ว เราจะเอาเนื้อเยื่อเขาประสานกันให้4ต้นเนี่ยมีลำต้นติดกัน โอ้ มันช่างน่าตื่นเต้นอะไรเช่นนี้ เนี่ยค่ะ เราได้เมล็ดลำไยที่เราเพาะไว้ในขุยมะพร้าวเรียบร้อยแล้วเห็นชัดไหม นี่คือรากค่ะ นี่คือราก ไม่รู้รากขาดหรือเปล่านะ เนี่ย Sayrung ดึงออกมาเข้าใจว่ารากน่าจะขาดนะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน รากขาดหรือเปล่าไม่รู้นะมาดูต้นถัดไป นี่เราได้ต้นที่1ละ นี่เมล็ดลำไยต้นที่1เรามาดูต้นที่2ว้าว มีต้นนี้ด้วย นี่รากไม่ขาดค่ะ นี่ ว้าว อันนี้รากงอ อันนี้มันเป็นรากนะทุกคน มันยังไม่ออกต้นนะเนี่ย นี่คือต้นหรอ โอ้ อันนี้คือราก อันนี้คือต้นค่ะ นี่คือต้นเขียวๆ แล้วนี่คือราก มาดูศึกษากันว่าเขาออกยังไง รู้สึกว่าอันนี้ต้นกับรากจะไขว้กันอยู่ เดี๋ยวเราต้องช่วยเขาละ อันนี้มันไม่ไขว้กันดูนะ เนี่ย อันนี้มันออกมาอย่างเงี้ย เห็นปะ ตรงๆ แต่อันนี้รู้สึกว่าจะไขว้กันทุกคนดู ว่า Sayrung ทำรากหัก Sayrung ทำรากเขาหักอ่ะ I'm sorry ทำรากหัก มันไขว้กันพอดีเลย นี่ Sayrung ทำรากเขาหักเนี่ย รากตรงนี้หัก เห็นปะนี่ตรงนี้หัก ตรงนิ้วโป้งเนี่ยหัก โอเคไหม 2ต้นนะ มาดูต้นที่3เดี๋ยวเรามาดูเมล็ดลำไยต้นที่3ของเรา ว้าว นี่ นี่ยำไย รากยาวมาก รากประมาณ5เซน เห็นปะ นี่ยำไยต้นที่3รากประมาณ5เซนค่ะ เราจะใส่ลงไปต้นหนึ่งเนี่ย เราจะใส่กระถางหนึ่งเราจะใส่ลำไยทั้งหมด4ต้นนะ ตอนนี้เรารื้อไปได้แล้ว3ต้น เดี๋ยวเราก็จะมารื้อต่อ นี่ค่ะ เราเจอแล้ว เดี๋ยวเราจะรื้อเอาต้นนี้ ต้นนี้ไม่งอกอ่ะ เดี๋ยวนะ เม็ดนี้กำลังงอกอ่ะ ทุกคนเห็นไหมเนี่ยค่ะ เม็ดนี้กำลังงอก แต่ว่าเขายังงอกไม่แข็งแรงมากพอ เดี๋ยวเราจะฝังเขาเข้าไปในขุยมะพร้าวเหมือนเดิม แต่ว่าเดี๋ยวต้องฝังใหม่ เอาออกมาวางไว้ก่อน เมล็ดที่ยังงอกไม่เต็มที่นะคะ เราก็จะเอาออกมาก่อน เพื่อที่เราจะเอาเมล็ดงอกเต็มที่แล้วเนี่ย ออกมาเพาะนะคะ นี่อ่ะ ฟึบ นี่ เราก็ต้องควานดูก่อนว่ารากเข้าไปถึงไหนแล้ว อันนี้ต้นใหญ่รากก็น่าจะไปไกลนะ เดี๋ยวเราต้องอย่าให้รากเขาขาดนะ โอเค นี่ โอเค ว้าว Sayrung เข้าใจว่าน่าจะทำรากเขาขาดหรือเปล่าเนี่ย ว้าว ได้แล้วสี่ เราได้แล้ว 4 เม็ด เรามีทั้งหมด 3 กระถาง เราต้องรื้อออกมาทั้งหมด 12 เม็ดค่ะ โอเค เดี๋ยว Sayrung จะรื้อเมล็ดลำไยก่อนนะ เดี๋ยวพอรื้อเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใน EP ถัดไป ตอนนี้ต้องใช้สองมือในการรื้อเมล็ดลำไยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันใน EP ถัดไปในการที่เอาเมล็ดลำไยลงไปในกระถาง โอเคนะ ตอนนี้ขอเวลารื้อสองมือก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ